กลับไปทบทวนดูดกับหยุดใหม่นะครับจับความรู้สึกไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นภาษาที่ มันบอกเราเหรอว่ามันมีกระดูกมันบอกเราเหรอว่ามันมีกระเบนเหน็บ จริงใช้คอรสอก็จบแล้วครับอย่าไปใช้บอทใช้นอนคอนอยู่ไอ้สองตัวเนี้ยครับ มันจะบดบังตัวเราไม่ให้เรารู้ตัวเรา นั้นการทำอะไรก็ตามที จับคอรสอนอย่างเดียว ไม่จับอย่างอื่นผลลัพธ์ที่ได้เบาโปร่งโล่งสบาย เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นความรู้สึก แต่ในขณะที่เราทำกระบวนการนะครับ มันไม่เคยบอกเราหรอกครับ เอาที่ไหนมาพูดเห็นไหม ลองพิจารณาดีๆว่าเอาที่ไหนมาพูด พอไปพิจารณามันก็ไปนอนคอนอีกอะไปบอทอีกอะเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวไปทำดูดกับหยุดให้มันได้หรือไม่ก็ถามแอดมินนะนะเขาว่า ไอ้คอรสอเดี๋ยวถามก็ต้องก็บอทนอนคอนอีกทำเองแล้วกันเนาะ ดูด ทนรอดื้อคลายอ่ะไอ้ช่วงทนดื้อมันมีอะไรมันมีแต่คอรสอนั่นแหละครับเอาวันนั้นมาส่งฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่ไหมมาดิ